ทักทายสวัสดีจ้า จ้าเนี่ยได้พามาเฮ็ดเอ่อทอดมันปลากายเนาะจ้า อันนี้เราผสมจะเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เราก็สิมาใส่เครื่องแกง น้ำพริกเครื่องแกงค่ะ ใส่เครื่องแกงลงไปเราก็มานวด นวดให้เครื่องแกงผสมกันให้เรียบร้อย เราก็สินวดไอ้เนื้อปลากายกับไอ้น้ำพริกเผ็ดน่ะ จนเข้ากันเนาะจ้า เดี๋ยวเราก็สิมาใส่ถั่วฝักยาวหั่น แล้วก็ไอ้ใบมะกรูดซอย น้ำตาล แล้วก็เกลือเนาะจ้า เดี๋ยวเราสิมาผสมกันเลย ได้ได้เป็นกะละมังใหม่เด้อพี่น้องนี่มันใหญ่โพด เดี๋ยวเราสิใส่มะเขือไอ้ใส่ถั่วฝักยาวลงไปเลยเนาะจ้า ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาว ใส่ถั่วฝักยาวลงไป ก็สิใส่ใบมะกรูดซอย เราสิใส่ลงใส่ลงไปพร้อมกันเลยเด้อจ้า เนี่ยถ่ายคลิปผู้เดียว น้ำตาลเกลือ ใส่ลงไปเลยจ้า แล้วเราก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ้า คลุกเคล้าจนส่วนผสมมันเข้ากันดีนะจ้า ซื้อเนื้อปลากายมาโลนึงพี่น้อง เพื่อจะกินทอดมันปลา อันนี้เสือแป้งข้าวโพดสองช้อนโต๊ะนะพี่น้อง เอ้ยสองช้อนชาเด้อพี่น้องเด้อ ลืมบอกไป ผสมแป้งข้าวโพดสองช้อนชานะ เดี๋ยวเราสิมาตอกไข่เสร็จนะจ๊ะ เดี๋ยวเราสิมาเสือไข่นะ ไปเลยใส่ไข่หนึ่งลูก ไข่เสือหนึ่งฟองพี่น้อง เราก็สิมาคนต่อ คลุกเคล้าจนให้มันเข้ากันพู้นล่ะจ้า เราก็ชิมรสเนาะ เอารสชาติเท่าเลย เราชอบมักหวานเราก็ใส่น้ำตาลเพิ่มจักหน่อย มักเค็มมักหวานแล้วตาม ตามใจเรากินเนาะจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งก่อน ตอนนวดเสร็จแล้วนะจ้า จ้าหน้าตาตอนนวดแล้ว หอมพริกแกงหอมเอเบอร์มะกรูดนะจ้าเดี๋ยวเราสิมาทอดกันนะ มาเบิ่งตอนทอดเลย จ้ามาทอดมันปลา ทอดมันปลากายเด้อจ้า หลังจากที่เราผสมเครื่องเรียบร้อยนะจ้าเรามาทอดกัน หอมบ่จ้า เดี๋ยวเรามาชิมกันนะจ้าเดี๋ยว ทอดแล้ว รสชาติสิผ่านบ่ เฮ็ดกินสองรอบนี่รอบที่สามแล้วจ้าที่อาซื้อมาเฮ็ดกินน่ะ รสชาติก็คือถูกปากเจ้าของแล้วคือแซ่บน่ะก็เลยติดใจก็เลยเอามาเฮ็ดอีก ทางเด็กน้อยก็มักจ้าลูกพาเดียวกันมักคือกัน ลูกมักกินนะจ้าชอบกิน ซื้อเขาก็ กินไม่อิ่ม ถ้าเราเฮ็ดเองมันก็กินอิ่มนะจ้า เราสิบ่ได้ปั้นเป็นก้อนงามคือเดะจ้า เอาช้อนตักเสิร์ฟตักเสิร์ฟเลย ไม่ได้ปั้น เอ่อ ปั้นเป็นก้อนสวยงามคือจั่งที่เขาขายตามร้านค้าเนาะ เราบ่ได้พิถีพิถันปานนั้น ไม่ได้ผสมแป้งที่ร้านค้าด้วยจ้ะ เดี๋ยวแป้งข้าวโพดเดี๋ยวจะเอาสองช้อนชานะแค่นั้น ถ้ากินอยู่ร้านมันจะ หาเนื้อปลาไม่พอเนาะจ้ะได้แต่ก้างเอ ได้แต่แป้ง เราเอ็ดกินเองเราเน้นเนื้อปลาเนาะ อาจารย์หลังที่จะ หลังที่ทอด มันปลาเรียบร้อยนะจ้ะต่อไปเราสิมาทอด ผัดกะเพราเนาะ ทอดใบกะเพรา เกก็ทอดมันปลานะจ้ะ ทอดกรอบๆหอมๆ หอมบ่จ้า นี่หน้าตาเนาะจ้า ทอดมันปลากรายของเรา ทอดมันปลากรายกะเพรากรอบ ดูหน้าตา เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า